บางทีก็ชอบเอาประทัดไปวางในออฟฟิศมีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประทัดไม่เคย
แล้วเอาเอา
อันนั้นคืออยากแกล้งคนนี้เหรอ
เจอนะ
เอาธูปอะเอาธูปพันกับประทัดไว้แล้วตั้งเวลาไม่วางเวลา
ทุบมัดไว้ ไม่มีอะไรแล้ว
ปัง
มึงทำงานที่ไหนเนี่ยมีประทัดมาวางที่โต๊ะเนี่ย
อยากรู้เลยอยาก
เดี๋ยวปั้งเดี๋ยวปั้งบางทีเนี่ยปั้งปั้งไม่ได้ทันเตรียมตัว
เออ ล่ะ ถ้าเจอเนี่ยผมว่าก็
ต้องบอกหัวหน้า
พูดตรงๆอ่ะจะบอกหัวหน้าเลยเหรอ
บอกหัวหน้าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากตัวหัวหน้าหมดเลย
เดี๋ยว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 
พี่ก็เลยตอนนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้ว
เออออฟฟิศเก่าออฟฟิศเก่าพี่เขาอะออฟฟิศ
ออฟฟิศเราเนี่ยแหละ ออฟฟิศปัจจุบัน มดตัวน้อยตัวนิด มดตัวน้อยตัวนิด
ยิ้มให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว
มดมีฤทธิ์น่าดูอยู่ห
มาจะได้มีกำลังใจทำงานไงูวันนี้
เร็วๆไปกันหน่อย
อ่ามีพี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้ไงพี่ตี้พี่ตี้ไปไปไปทำไง อุ้ย
ทุกคนนะคะคงจะเคยเจอปัญหานี้นะคะวันนี้ค่ะออฟฟิศจิตไม่ตกขอนำเสนอปัญหาเรื่องโต๊ะข้างๆที่เสียงดังมากอยู่พูดได้แล้ว
พ่อโทรกลับ
ที่ซ้อมร้องเพลงไปกล่อมลูก
พี่เผือกพี่โบคือตอนนี้มันเวลางาน
แต่ตอนนี้พี่ลูกพวกพี่กำลังเล็กอยู่นะ
ไม่ได้เวลางานก็คือเวลางานมารบกวนคนอื่นเขา
ก็นี่มัน
พี่เผือกอย่างเงี้ยมาซ้อมร้องเพลงอันนี้อะไรคุยกับลูก
ไม่คุยกับลูกให้คุยกับลูกคนอื่นหรือไงอะนะตี้
ไม่ใช่ เราทำงานไงเราไปคุยตอนพักดิ
อะไรวะ
เสียงดัง
อุดสิอุดสำลีมีเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โห
เออ โอ้โห
อีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ยเออ
ทั้งกระบองเพชรมีอยู่ใบเดียวเอง
ไม่จะให้อุดหูไง
เขาเก่งไม่ได
เราปัญหาอยู่ที่เราหรือเปล่า
้
ใส่หูฟังไปสิอยู่ร่วมกันในสังคมอ่ะ
ไม่ใช่ อ้าวเอาอย่างงี้เรามาทำงาน
อ่ะ
เออเรามาร้องเพลงได้ไงอ่ะมาคุยกับลูกได้ไงอ่ะ
คุยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็งานก็เดินต่อแล้ว
เนี่ยเพราะมีคนอย่างนัตตี้เนี่ยเรื่องนี้มันถึงเป็นปัญหาอยู่ทุกออฟฟิศเนี่ย
เอาสรุปปัญหาอยู่ที่นี่เหรอ
เออไว้มันอยู่ที่มุมมองแล้วแหละตอนเนี้ยเออ
นี่
อ่ะนั่นแหละมา
ครับ
เคยเคยไปนั่งออฟฟิศจริงหรือเปล่าว่าโต๊ะข้างๆอ่ะเป็นยังไง
คุยมาคุยกัน เออแต่ตี้ไม่ตี้ไม่เคยทำงานออฟฟิศ
ผมคนหนึ่งที่ผมไม่เคยนั่งโต๊ะออฟฟิศเลยจริงๆ
เออ อ่ะ
ตี้ก็ไม่เคยฮะ
ไม่เคยประสบการณ์ตรงว่าไงบ้างเจอ
คนนี้เคย
เมื่อก่อนเนี่ยเอ็นซี่ผมเนี่ยจะทำเป็นคอก
อะไรมาบ้าง อืม
เนี่ยเวลามันจะมีคอกใช่ไหมกันอย่างเงี้ย
อ่า
เอาหลับสิจะเหลือเหรอ
<laughs> อ๋อไม่เสียงไม่ดังเลย
เอ้ยเออ
มันมองไม่มี
คือมึงนอนเลย
อันนี้ไม่รบกวนใครนะ
ใครมองเห็น ไม่มีใครมองเห็นเราเลย
แต่บางทีหลับกลน่ะ
แต่ประเด็นคือกลน
อ๋อ
ข้างหลังกูอาร์ตได
<laughs> ทีมเดียวกัน
สลับกับกูนะสลับกันกล
<laughs>
บางทีเสียงกลมันรบกวนเรานะ
อ่า
เออ
เป็นไปได้
ลบ แล้วก็ลำบาก ต้องไปนอนในห้องน้ำ
โอ้โหอันนี้ไม่ได้พูดเอาตลกนะเพื่อนพี่ไปนอนห้องน้ำจริงนอนห้องน้ำจริงๆ
เฮ้ย ก็คือยังไงอ่ะก็คือเอาเอาฝาลงแล้วก็
แล้วเนี่ยก็ในส้วมใช่ไหมล่ะ
นี่ไงเราถามท่าเขาสิ
ไม่ต้องเอาฝาลง
นั่งทับฝาไปเลย
เอาฝาลงนั่งไม่สบายก็นั่งทับฝาขี้นั่นแหละ
ไม่หย่อนตูดไม่หย่อนตูด ไม่แล้วข้างหลังอ่ะคุณไม่ได้เป็นเหมือนส้วมที่บ้านไม่หรอมันเป็นเสาคานขึ้นมา
นี่แหละตัวรองหัวเลย
โอ้ยสกปรกพี่เผือก
<laughs>
ตื่นมาจะเหน็บกินนิดหน่อย
ครับผม
แต่เราไม่อยากรบกวนโต๊ะข้างๆไง
เคยมีคนมาฉี่แล้วเขาได้ยินเสียงกลพี่ปะ
อืม ก็คงมีบ้างแหละ
ก็คงมีบ้างอ่ะแต่ส่วนส่วนใหญ่ฉี่ไม่กลัวกลัวมาอึมากกว่าพี่อย่ารบกวนเรานะเรา
โอ้โหก็มันไม่ใช่ที่นอนไง
อ๋อ
ก็เกรงใจโต๊ะข้างๆไงกลัวจะเป็นปัญหาแบบเมื่อกี้ไง
เออ เออ
เอาแต่ถ้าพูดเรื่องกลิ่นเนี่ยจริงๆนอกจากเรื่องพวกเสียงแล้วเนี่ยเรื่องกลิ่นก็เป็นปัญหานะเพื่อนโต๊ะข้าง เท้าเหม็น
ใช่กลิ่นเท้านี่คือ
เออเออ
แล้วบางทีอยู่ออฟฟิศแล้วขอถอดรองเท้าอย่างเงี้ยโคตรเหม็นเลย
ไม่ได้ ตีว่าเสียงอะยังใช้หูฟังได้นะแต่กลิ่นนี่คือแบบไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เออ ไม่ได้เลยฮะ
ไม่ไหวเหมือนกันนะ
เอาจริงกลิ่นเท้ายังเตือนได้ง่ายกว่าเปล่าแล้วกลิ่นปากเตือนยากกว่า
โอ้โหกลิ่นอะไรก็ทั้งหมดอะมันไม่ไหวทั้งนั้นอะ
กลิ่นเท้าเนี่ยจริงๆก็ ตีนใครนะเนี่ยพูดลอย
อ๋อเดี๋ยวเขาก็สวมเองฮะ
อ๋อ แล้วบางคนไม่แคร์ทำไงอะพี่โบ
เราก็พาอาจจะพาไปเดินเล่นข้างนอกแล้วเราบอกโอ้ช่วงนี้แบบเท้ามีกลิ่นแบบเดี๋ยวกูซื้อนี่มาใช้ดีกว่า
เออ
เออใช้แบบกับตัวเอง
ทำให้เขาดูเลย
ๆลอยๆพูดลอยๆ
ทำให้เขาดูไป
เออพูดลอยๆใช้ของเราเองครับเผื่อเขาอยากจะซื้อก็ซื้อไปพูดยากนะเรื่องเนี้ย
ไป
แล้วแบบพวกนั่งแล้วแล้ว
เนี่ย
รูออมสินออกเคยเห็นไหม
ฮะยังไงนะ
โอ้โหกระปุกออมสินไง
เขาเรียกมลพิษทางตา
อ๋อ
กางเกงเอวต่ำ
เคยไหม
อืม
รูรูหยอดหยอดเหรียญอ่ะ
หนูเคยแค่ไปกองถ่ายแล้วพี่พี่นาไฟอย่างเงี้ยว่าละ
อืม ใช่ใช่ใช่
เวลาเขาก้มๆเงยๆต่อไฟมัน
อยากจะเอาเหรียญหยอดไหมล่ะ
ใช่
ก็จะมีมีรูออมสินโผล่มากล้าเตือน
เออ ไม่หนูก็เออว่าเลือกที่แบบไม่มอง
เรื่องไม่มองดีกว่า
นี่ขนาดกองถ่ายแวบๆนะแล้วถ้านั่งทำงานกันตลอดแล้วออมสินทั้งวัน
เตือนไหม
เอาเหรียญสิบหยอดเลยเขาก็รู้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย็นวาบขึ้นมาเนี่ย
เอาเชือกไปคาด
อ่
อ๋อห่มห่ม
อ่
า
ให้อ๋อห่มให้
าผมผมไหมเออ
แก้ปัญหาจากเราเองแก้ปัญหาที่ตัวเรา
แก้ปัญหาจากเราเองบางทีมันพูดยากเหมือนกันนะ
หรือแบบ
มีอะไรอ่ะ
พูดคนเดียวเคย
พูดคนเดียวเอาจริงๆตอนนี้เราก็เจอนะหลายคนนะทั้งพูดเองคนเดียวร้องเพลงเอง
ใช่
เองคนเดียว
คนเดียว
ใช่และอีกเรื่องหนึ่งที่เบื่อมากเลยออฟฟิศปัจจุบันเนี่ยผมกำลังตั้งใจทำงาน
ไม่รู้จะพูดยังไง อืม
อืม
ชอบมาชวนคุยเรื่องไร้สาระ
ชวนเมาบ้างนินทาคนอื่นบ้าง
อันนี้คือรับไม่ได้ที่สุดเลยคือตั้งใจทำงานอยู่
พี่ทำไงหมายถึงว่าพี่
ทำอะไรได้นั่นหัวหน้าไง มาชวนคุยคุย
พี่ก็ต้องแบบเออเออเออครับ
ก็คุยไปด้วยก็ต้อง
เออ
อืมไป
เอออ๋อ
แต่คุยแบบตัดบทนะเพราะบางทีความเกรงใจเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องยอมอ่ะเพราะว่าด้วยความเป็นหัวหน้าเรา
อืม อืม
อ่าเราก็แบบ
ใช่
คุยคุยเป็นพิธี
แล้วมันมีเหมือนกันคือเรื่องความสกปรกเนี่ยไม่ใช่จะเกิดเฉพาะเด็กๆบางทีคนทำงานออฟฟิศเนี่ยก็มีนะเคยเจอไหมคนแคะขี้มูกแล้วก็
หนูหนูเคยเห็นแต่อาจจะ
แคะแล้วป้ายใต้
ไม่เมื่อกี้
ไม่ใช่
โต๊ะอ่ะ
ก็นึกว่าหนูเคยทำ
ไม่
ไอ้ดีมเหรอดีมดีมทำเปล่า
มึงเกริ่นซะ
ไม่ใช่หนูเคยเห็นคนไม่ได้เป็นโต๊ะข้างๆแต่ว่าเออเป็นคนทำงานอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเราทำแล้วเขาเข้าอย่างงี้แล้วเขาก็แบบอ่ะอาเต้แล้วเขาก็ถือแฟ้มต่ออย่างเงี้ย
อ่าเคยเห็นเขาทำอยู่กับตา
แล้วคิดว่าคนที่พวกทำพวกนี้มันเกิดจากอะไรพฤติกรรมส่วนตัวไหม
นิสัยส่วนตัว
หนูว่าเขาไม่รู้ตัวใช่ไหมมันคือนิสัยติดมาแล้วไม่
อย่างหนึ่งคือนิสัยส่วนตัว
ทำจนชินเหรอ
รู้ตัว
แต่บางคนพร้อมจะเปลี่ยนนะแต่บางทีมันไม่มีใครกล้าบอกเขาอะ
เออ อ่าเขาไม่รู้
อืมอืม
แต่วิธีการบอกก็ต้องพูดกันดีๆนะบางทีเสียเพื่อนหรือว่าอาจจะ
อืม
ไปทำลายความรู้สึกก็ไม่ด
เกลียดกันไปเลยเออี
แล้วโอ้โหพูดถึงเรื่องออฟฟิศนี่นะชีวิตเคยทำรายการวิทยุอยู่รายการหนึ่งรับสายคน
อืม เออ
โหออฟฟิศนี่โอ้โหหนักเลยนะ
เหรอ
บางทีก็ชอบเอาประทัดไปวางในออฟฟิศมี
เดี๋ยวเดี๋ยวประทัดเราไม่เคย
แล้วเอาเอา
อันนั้นคืออยากแกล้งคนนี้เหรอ
เจอนะ
เอาธูปอะเอาธูปพันกับประทัดไว้แล้วตั้งเวลา
ถูกมัดไว้ โรงเรียนเราแล้ว
ปั้งโอ้ยระเบิด
แต่มันไม่ได้ทำร้ายมันแค่ตกใจมันก็ต้องมีอันนี้ยังไงจะแก้ปัญหามันยังไงแล้วก็ต้องบอกเขาป่ะหรือว่า
มันไม่ทำอะไร
ก็ปรึกษาเมียเหมือนกันนะเมียบอกเฮ้ยหรือเพื่อนร่วมงานไม่ชอบเรา
อันนั้นปัญหาจะอยู่ที่เรา
เอออ่ะไม่แน่ปัญหามันอาจจะเกิดจากเราเองก็ได้ใช่ไหม
ก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะคนไม่ชอบเราหรือเปล่าถึงเอาประทัดมาวางไว้ใต้โต๊ะเราอะ
มึงทำงานที่ไหนเนี่ยมีประทัดมาวางที่โต๊ะ
อยากรู้เลย
โอ้เดี๋ยวปั้งเดี๋ยวปั้งบางทีเนี่ยปั้งปั้งไม่ทันเตรียมตัว
เออ เหรอ ถ้าเจอเนี่ยผมว่าก็ ลองคุยกับมันเนี่ย
ต้องบอกหัวหน้า
พูดตรงๆอ่ะจะบอกหัวหน้าเลยเหรอ
บอกหัวหน้าใช้วิธีบอกหัวหน้าว่าใคร
ก่อนไปบอกหัวหน้าคุยตรงๆกันก่อนไหม
ใครเราไม่รู้ว่าใคร
บางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้เนาะ
อ๋อ
วางไง
เพราะวางยาวาง
อ๋อ
บอกหัวหน้าครับมีคนเอาประทัดมาวางไว้ใต้โต๊ะผมอย่างเงี้ยหรือ
จับมือใครทำไม่ได้
อืม
ว่ามีคนเท้าเหม็นมากบอกหัวหน้า
อืม
พี่
แจ้งเขาก่อน
พี่จะขอย้ายโต๊ะเลยปะแบบกูไม่อยากนั่งข้างเอนี่อีกแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย
โอ้ย้ายโต๊ะก็ดีนะย้าย
ไอ้ย้ายเนี่ยรู้ ย้ายอาจจะรู้
อ๋อเขาจะรู้สึก
ถ้าย้ายได้ก็ย้ายเถอะแต่ว่าบางทีมันย้ายไม่ได้นะมันเต็มหมดแล้วอะจะย้ายไปไหนล่ะ
เออถ้ามีที่ขอย้ายอันนี้ขอย้าย
จริงแล้วเราพี่ไม่กลัวว่าเขาจะรู้สึกแย่กับเราอะว่าแบบ
ใช่ย้าย ช่างมันดิเอ้ย
เฮ้ยเรื่องของมันเลย
<laughs> ตัวเราแล้ว
เราก็อาจจะหาเหตุผลอื่นด้วยก็ได้ถ้าเราแบบไม่สบายใจ
ใช่จุ้ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แอร์หนาว
เออ
จุ้ย
แอร์ลง
อะไรไป
ไม่ดีแอร์ลงแอร์หนาวหรือ
หัว
เออ
อย่างแบบหัวหน้าเราอีกคนนึงเนี่ยก็หาเรื่องย้ายโต๊ะย้ายไปอยู่ใกล้ๆกระจก
อื
สวยๆเอา
ม
บรรยากาศ
วิวออกไปข้างนอกใช่แล้วก็อ้างว่าฮวงจุ้ยอ้างเรื่องพลังงานอะไร
ซึ่งไม่เกี่ยว
แต่หลักๆเนี่ยพี่เลือกที่จะบอกหัวหน้าให้หัวหน้ารับผิดชอบแต่ว่าปัญหาพี่คือไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาจากตัวหัวหน้าหมดเลย
ให้เขาไปจัดการ เดี๋ยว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 
พี่ก็เลยตอนนี้ไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครแล้ว
เออออฟฟิศเก่าออฟฟิศเก่าพี่เขาอะ
ออฟฟิศเราเนี่ยแหละ
เอาไปนั่นแหละ
ออฟฟิศเออ
ออฟฟิศปัจจุบันเนี่ยก็เลยไม่รู้ว่าจะหันหน้าพึ่งใครได้
ไปข้างใครได้
อืมเรื่องที่ผมไม่โอเคที่สุดเหรอ
เออรับไม่ได้สุดๆอ๋อชวนคุยอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบมายุ่งวุ่นวายนั่งนั่งทำงานแล้วก็มาแบบชวนคุย อยู่ตลอดเวลา
ลุงลัง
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 เรื่องพวกนี้มากกว่า
คุยกันมาขนาดนี้นี่หิวยัง
หิวตั้งแต่ก่อนคุยแล้ว
หิวตั้งแต่คุยเรื่องกลิ่นเท้าแล้วแหมมันน้ำมันยั่วน้ำย่อยจริงๆเลย
คือเราคุยกันเรื่องกลิ่นไม่ดีมาเยอะไงหนูอะอยากให้เราแบบมีกลิ่นพึงประสงค์มาบ้าง
ใช่
เฮ้
เอาสิเอาสิเอาสิ
เออหนูก็เลยสั่งไก่กระโตกกระตากมาให้พี่พี่กิน
ยเอาดิ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไก่
ไก่ทอด
เอ้า
กับตุ๊กตาเหรอ
นี่มาส่งแล้ว
หนึ่งสองสามปิ้ง
นี่มารอแล้วเนี่ย
มาแล้วนี่มาแล้วมา
อ่
เออ
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
า
นี่หนูสั่งมาจากโกเจก
เยี่ยม
โกฟู้ดค่ะ
เยี่ยมครับ
พี่เคยกินป่ะเนี่ยไก่กระโตกกระตากอะ
เอาไปไหนเล่าถุงเอาไปไหนเราวาง
วางวาง
อ๋อ
ไว้ซิเออถุงวางไว้ซิ
ไว้วางไว้วางไว้
อันนี้ข้าวคนละถ้วยแล้วก็อันนี้ไก่
ข้าวคนละถ้วย โอ้โห
ดูซิ
ถึงเราจะเสียงดังใส่ก็ยังอุตส่าห์มีน้ำใจสั่งข้าวให้
ดูดิขนาดพี่รบกวนหนูอะหนูก็ยังรักพวกพี่นะเจ้านี้นี่คือเด็ดมากแต่อันเนี้ยที่หนูสั่งมาวันเนี้ยหนูค่าส่งฟรีนะ
คนชอบก็ชอบชอบ บ้าเป็นไปได้ไงอ่ะ
เพราะตอนเนี้ยโกเจกเขามีโปรโมชั่นทุกออเดอร์ส่งฟรีสามกิโลเมตรแรก
ว้าว
ถึงว่า
โอ้ดีจังเลย
ถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นใครอยากได้โปรเนี้ยก็ต้องรีบรีบ
อ่า ต้องรีบต้องรีบ
จริงๆเรื่องนี้ง่ายมากถ้าบ้านเราเกินสามกิโลเมตรอ่ะ
โอเค อืม
ให้นั่งโกไรไปในรัศมีสามกิโลเมตรแล้วไปรอรับตรงนั้นเราจะฟรีค่าส่ง
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ว่ายาก
หรือให้เขามาลงที่สามกิโลเมตรแล้วสั่งโกเซนไปรับมาต่อถึงบ้านเรา
ถูก
อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งวิธี
ฟรีค่าส่ง
เออ
บอกพี่พอสามกิโลพี่วาง
เออ ครับ
แล้วเดี๋ยวผมเอาเอาโกอีโกไปรับ
ถ้าลูกค้าบอกว่า ไปหาแดกเองเถอะค่ะ
ยากเนาะมันจะซับซ้อนเนาะ
เอาเอาแต่ว่าถ้าทำได้ก็ก็แล้วแต่มัน
เอ
เออ
ก็มันก็มี
คือ
อ
โอกาสไง
เราอยากใช้โปรโมชั่นก็ได้อยู่
ถูก
อืม
ถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้
โทษนะแล้วนั่งกันอยู่นี่ทำไมไก่ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ
เอ้ยพี่เผือกเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็โต๊ะข้างๆเหมือนกัน
นี่ไง
ไม่คิดเผื่อแผ่ถึงคนรอบข้างอย่างนี้
โหกลิ่นเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมาเลย
เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยน่ากินมากเลยอะ
ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวของเพื่อนในออฟฟิศเนี่ยโต๊ะข้างๆหรือที่อยู่ใกล้ๆแล้วมันมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้ลองบอกเข้ามาผมว่าไม่ได้มีเท่านี้หรอกมีอีกเยอะ
อืม แชร์กันมาแชร์กันมาเพื่อเราจะหาทางออกร่วมกันได้อืม
แชร์กันมาเยอะๆแล้วกัน ครับผม
เผ็ดเผ็ดไก่กับโซตาเผ็ดนะ
อร่อยอ่ะอร่อยปะ
อืม